ดอกลาเวนเดอร์นะครับในฤดูร้อนถึงแม้ว่าจะไม่เป็นทุ่งลาเวนเดอร์ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เรามาดู กลุ่มของดอกลาเวนเดอร์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับริมทะเลสาบนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะพุ่มของดอก ลาเวนเดอร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะสีม่วงนะครับ อันนี้ไม่ใช่สีม่วงเข้ม แต่ว่าจะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ ถ้าเราเด็ดอันเล็กๆนะครับ มาบี้ในมือนะครับ แล้วก็ดมจาก กลิ่นของมันนะครับ ก็จะได้กลิ่นดอกลาเวนเดอร์ที่หอม มากๆเลยนะครับคล้ายๆสบู่ลาเวนเดอร์เลยนะครับ นี่นะครับ เวลาสังเกตของดอกลาเวนเดอร์ริม ถนนหรือว่าตามทางต่างๆที่ยุโรปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
Ça fait R.
Hold mommy's hand if you want to go on the wall. Ready? Where are you going? Hold on. Yeah. Right, let's go this way. Go round.